สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่พวกเราสองคนอยู่ที่ไหนครับนัทครับ
อยู่ที่สนามทดลองขับ4x4 ปทุมธานีครับผม
ครับผมวันนี้พามาชมรถทุกรุ่นเลยเนาะเป็นรุ่นใหม่รอเรือ
ใช่ครับ ครับ
รุ่นใหม่ล่าสุด
1024
2024 ครับเปิดตัวแบบอย่างเป็นทางการแล้ว
ครับผม แมนครับ
เรียกว่าสวยทุกรุ่น
สวยทุกรุ่นครับผม
อยากให้เห็นน้ำกันครับ
แมนครับ
อยากให้มาชมตัวจริงที่โชว์รูมเร็วๆนี้
ใช่ครับ เร็วๆนี้ครับผม
มาทดลองขับเบิงเนาะน้องนัทเนาะ
แมนครับผม
บอกได้เลยว่าสวยทั้งภายนอกและภายในเดี๋ยวพาชมรถกันครับตรงนั้นครับ
ใช่ครับ ไปชมรถเลยครับพี่พงศ์
นี่เลยครับ
รุ่นนี้เป็น
วีคอร์สเนาะ
V-Cross
ขับเคลื่อนสี่ล้อ
ขับเคลื่อนสี่ล้อสีใหม่ครับพี่พงศ์
สีใหม่คือสียังครับนี่
ครับ สีสมไหมครับผม
สีสมใหม่เนาะ
แมนครับ
สมงามอีหลีครับ
งามครับผม
มาพร้อมด้วยกระจังหน้าใหม่
ครับผม
โอ้ยงามไหล รอมานานแล้วครับกระจังหน้านี้ครับสุดยอดอีหลีบอกได้เลยว่า อยากให้เห็นตัวจริงเนาะงั้นเนาะ
ครับผม
ทดลองขับได้วันที่เท่าไหร่ครับผม
วันที่ 12 ครับ 12 พบกันที่โชว์รูมอีซูซุชุมแพของเราครับพี่พงศ์
วันที่ 12 ครับผม อีซูซุชีวินอำเภอชุมแพเนาะ
ครับ ใช่ครับผม
บอกได้เลยว่าอยากให้มาสัมผัสเนาะ
แมนครับ
ภายในนี่สุดยอดเลย
สุดยอดครับ
ภายนอกนี่เห็นแล้วว่าคมอีหลีนะ
แมนครับพี่พงศ์ครับ
เดี๋ยวพาไปเบิ้งรุ่นต่อไปครับผม
ครับ
ไปคันไหนครับบัดนี้คันนี้เนาะ
เราไปเป็นคันนี้ครับพี่พงศ์คันนี้
นี่เลยครับ คันนี้เลยครับผม
สีเทาเรมโบ
เทาแลมโบ
ครับ
เป็นสีที่เรียกว่าขายดีมากๆเนาะ
ขายดีมากๆครับ
บอกได้เลยว่า
ครับอีซู4x4 เทาเรมโบ
ครับ สีนี้กำลังมาเนาะ
ครับ กำลังมาแห้งครับพี่พงศ์
พวกว่าสีนี้สุดยอดที่ดี
ครับ
อยากให้มาสัมผัสกัน
ใช่ครับ
กับสีใหม่ของเรา จริงๆสีใหม่ก็คือสีนี้เมื่อกี้เนาะแต่ว่าสีนี้เป็นใหม่ก้อนหนารุ่น
แมนครับ
2024เป็นป่ะครับ
แมนครับผม
แต่สีนี้บอกได้เลยว่า สุดยอดที่ดีครับ อยากให้มาทดลองขับมาเบิงสีมาเบิงรุ่น
แมนครับพี่พงศ์
สั่งจองได้เลย
สั่งจองได้เลยนะครับ
ครับ
12
เดือน
เดือนนี้
ครับ
ครับพบกันที่โชว์รูมของเราครับ
ครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งรุ่นต่อไปเนาะ
แมนครับ
ครับผม พาไปชมสีดำครับดำดุ บึกบึน สุดยอดครับ
รุ่นนี้ Isuzu V-Cross สีดำครับพี่พงศ์
เถื่อนถึกและบึกบึน
ครับ ครับ
บอกได้เลยว่าบึกบึนแบบสวยมาก
บึกบึนครับผม
ครับผมสำหรับคุณลูกค้าที่อยากชมรถจริงเนาะของนั้นเนาะ
ครับพี่พงศ์ครับ
สามารถชมได้ที่ไหนครับ
ที่บริษัทชีวินอีซูซุชุมแพวันที่ 12 นี้ครับพี่พงศ์ครับผม
แกแน่นอนครับอย่ามาชมกรุงเทพซ้อมเนาะ
แมนครับผม
<laughs> ทดลองขับได้
เรามี ครับทดลองขับได้ที่บริษัทชีวินอีซูซุชุมแพของเรานะครับเรามีทดลองขับ
ครับ ครับผม
อยู่ที่บริษัทแล้วก็พร้อมเปิดขายที่โชว์รูมอีซูซุของเราครับจองได้ทุกรุ่น
จองได้ทุกรุ่นทุกคันทุกสี
ครับผมใช่ครับ
ทุกเซลล์
ครับ
ฝากเบอร์โทรไปนะครับน้องนัทครับ
เบอร์โทรผมนะครับ 0800117533 นะครับเซลนัทอีซูซุชุมแพนะครับ
ครับของผมเซลล์พงนะครับ088 071 0899 ฝากไว้น้ำแน่ครับผมแล้วก็เบอร์โทรบริษัทครับ043 311 313 บริษัทชีวินอีซูซุจำกัดอำเภอชุมแพฝากไว้ครับพี่น้องคุณลูกค้าที่เคารพรักทุกท่านแน่กันแล้วกันครับผ
ครับสวัสดีครับ
ม